โอ้โอ้โอ้ยปวดท้องเหลือเกินโอ้โห
ทนเอาหน่อยนะครับคุณแม่ใกล้แล้วนะครับ
ใจเย็นๆนะคะคุณแม่ตอนนี้ใกล้จะออกมาแล้วค่ะเออพี่เอกได้ยังได้ยังอะ
เดี๋ยวสิพี่เอกใช้สมาธิอยู่โอ้โหดูดิ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โหดิ้นให้คึกคักคึกคักเลยโอ้
โอ้เฮ้ยฉันจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ข้างในมีกี่คนเนี่ย
ฉันจะไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้
เดี๋ยวนะ
โอ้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 
ได้แล้ว ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอพี่เอก
นี่ไงเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนไหนไหน เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเหรอโอ้คุณหมอคุณหมอฉันไม่ไหวแล้วเอาออกมาให้หมดเลยอื้อ
มา โอ้เยอะมากเลยอะครับคุณแม่
อื้อ อื้อ
เฮ้ยไม่ใช่คนเดียวพี่ฝน
อื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกดูสิหน้าตาน่ารักมากเลยอะ
อืม
ไหนขอฉันดูหน่อย นี่ไงคะคุณแม่น่ารักหรือเปล่า
เหมือนกันเดะเลยอะ
พี่เอกเมื่อกี้บอกว่ามีหลายคนงั้นเหรอ
ใช่หลบออกมาจะออกมาเพิ่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนอะ
ก็อยู่ในนั้นนั่นไง
โอ้เนี่ยเหรอ
กระเด็นลงไปนู่นแล้วอะ
โอ้โห เต็มไปหมดเลยคุณแม่คะคือว่าไม่ใช่คนนี้แค่คนเดียวนะคะคุณแม่ออกมาทั้งหมดห้าคนด้วยกันค่ะ ฮ่าอะไรนะห้าคนเชียวเหรอ
ใช่ครับแลขวาปฏิบัติเลยครับ
โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะพี่เอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอกดูแลคุณแม่มัมมี่นะเดี๋ยวพี่ฝนจะพาลูกๆเขาอะนะไปที่ห้องพักฟื้นก่อนก็แล้วกันนะ
ได้ได้โอ้โหแล้วอีกสี่คนนี่ทำไมซนแท้
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ต้องร้องนะจ๊ะเดี๋ยวพี่มานะโอเอโอเออยู่ที่นี่นะจ๊ะเดี๋ยวไปรับเพื่อนๆของน้องมาก่อน
ให้ปล่อยลงดิ
พี่เอกเดี๋ยวตามมานะพี่ฝนดูท่าทางจะไม่ไหวแล้วอะ
ได้ได้ได้
โอ้ยซนจังเลยอะดูดิ
ปล่อยเราสิปล่อยเรา
โอ้ยยังปล่อยไม่ได้หรอกเอาเตียงไม่พออะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสร้างเตียงขึ้นมาให้ใหม่กันแล้วกันนะจ๊ะโอ้โหซนน่าดูเลยเนี่ย
อืม เราจะเล่นกันเราจะเล่นกัน
ยังเล่นไม่ได้มานี่มาพี่สร้างเตียงให้เรียบร้อยแล้วมาเร็วเข้าขึ้นเตียงไปก่อนเลยจ้ะ
อะไรเนี่ยแล้วทำไมเราต้องได้เตียงเก่าๆแบบนี้ด้วย
โอ้ยมันไม่ใช่เตียงเก่าสักหน่อยไม่แกะกล่องเลยนะ
โอ้คนอื่นลงแคปซูล
พี่เอกดูสิ
อือหือ
โอ้ยซนมากเลยอ่ะโดยเฉพาะตัวสีเหลืองอ่ะ
อืมพี่เอกมีความรู้สึกว่าจะเหมือนแม่เขาแค่คนเดียวเองอะ
นอกนั้นเป็นเหมือนป๊อปปี้กันหมดเลยอ่ะ
เอ
หรือว่า พ่อเขาจะเป็นลูกครึ่งป๊อปปี้หรือเปล่าหรือยังไง
อันนี้ อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้นะ
<laughs> เฮ้ยไปพักเหนื่อยก่อนดีกว่าคุณหมอคะ
อ๋อว่ายังไงอ่ะ
คือว่าพวกเราทำคลอดคุณแม่ Mommy Long Legs เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้พวกเราขอขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
อืม เออเออเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเข้าไปดูต่อให้นะ
พี่เอกมาเร็วเข้า
โอ้เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยชะมัดเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เรากินอะไรกันดีอ่ะ
อืมกินอะไรดีอ่ะ
บอปุ๊กปิ๊กเร็วๆหน่อยฉันหิวข้าวเดี๋ยวต้องกลับมาดูอีกนะ
บู
เฮ้ยร้านก็อยู่ไกลเหลือเกิน
เอออยากกินส้มตำกันนะเนี่ย
อืมพี่ฝนก็อยากกินข้าวเหนียวเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำลายไหล
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เป็นพยาบาลเป็นคุณหมอกันเหรอ
ครับเปลี่ยนทุกวันนะครับ
กินอะไรดีอ่ะวันเนี้ย ยินดีต้อนรับค่ะ
เออ ผมเอาส้มตำที่หนึ่งครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอกินอะไรหวานๆหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยนะ
บ
ได้กินอะไรหวานๆโบ้กินอะไรอ่ะ
ู บูโบรู้สึกจะกินในนี่นะ ไอศติมซันเดย์สตรอเบอรี่
<laughs> รสนิยมดีนะเรา
เฮ้ย
พี่เอกกินอะไรนะส้มตำเหรอ
เนี่ยส้มตำอยู่นี่ไง
แล้วปุ๊กปิ๊กอ่ะ
เราไม่กินน่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เรายังไม่หิว
งั้นนายกินขนมเค้กกับฉันเอาไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันจะกินปลาทู
ปลาทูวันนี้เขาไม่มีขายเดี๋ยวค่อยกลับไปทอดให้กินที่บ้านก็แล้วกันนะ
ไม่กินก็ไม่กิน
เฮ้ยไม่กินก็ไม่ต้องกินปุ๊กปิ๊กเรื่องมากจริง ฉันกินแล้วฉันหิว อืมเดี๋ยวต้องกลับไปดู อะไรนะลูกๆของมัมมี่อีกอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเป็นไงมั่งก็ไม่รู้
ปากชาหมดเลย
อ้ายช่วยด้วย
อ้าว อะไรอีกอ่ะ
ช่วยด้วย เออลูกหาย
เฮ้ย พี่ฝน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เอ้ย เอาเด็กๆไปไหนกันหมดนะ
แย่แล้วทำไงอ่ะหรือว่าคุณหมอเวรเขาจะรับไปที่อื่นหรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยช่วยฉันทีช่วยด้วย เป็นอะไรกันคะเกิดอะไรขึ้นลูกลูกลูกฉันหาย
อยู่ในโรงพยาบาลตรงอื่นหรือเปล่าครับ
ไปแอบแอบอยู่ตรงไหนใต้เตียงหรือเปล่าคะ ไม่มีฉันตามหาทั่วแล้วเออเออเออเธอจะต้องช่วยฉันนะไม่งั้นเออเออเออฉันอยู่ไม่ได้แน่นอนเลยเออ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 
เอ่อ ทำใจดีๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูให้แล้วกันนะ
เอาไงดีอะพี่เอก
เออ ไปดูในโรงพยาบาลก่อนไหม
โรงพยาบาลเหรออืมงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในโรงพยาบาลแล้วก็ไปถามคุณหมอกันดีกว่านะ คุณหมอคะคือว่าเด็กๆหายไปอะค่ะ
เออ เด็กๆที่ไหนอะเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย
ทำไงดีอะ
เออเนี่ยอยู่เนี่ยฉันเดินออกมากดตังค์ตรงเนี้ยแป๊บเดียวเอง
หายไปหมดเลยเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนได้ยินสัญญาณเตือนอะไรก็ไม่รู้อะบอกว่ามีเหตุฉุกเฉินอะ
อยู่ไหนอะ
เหตุฉุกเฉินอยู่ตรงทางม้าลายอะ
เหรอ
ใช่ ปุ๊กปิ๊กเร็วๆหน่อยสิ
ฉันไม่มีแรงวันนี้ยังไม่ได้กินปลาทู
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเดี๋ยวเราไปดูบริเวณอะไรนะ
ตรงทางม้าลายเหรอ
ใช่ใช่ตรงทางม้าลายอ่ะเขาบอกว่ามีอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาหาเด็กๆก็แล้วกันน่าจะอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ
โอ้ย เจ๊ชนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห รถชนอีกแล้วอ่ะ เจ๊เดินยังไงรถชนอีกแล้วเนี่ย
โอ้ อุบัติเหตุใหญ่น่าดูเลยอ่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันเดินข้ามทางม้าลายไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นนะพี่ฝน
ไม่รู้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถหรือเปล่าพี่เอกลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวรถมา
โอ้โห ชนกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นไง นั่นไงเจอแล้ว
บู
พี่เอกเห็นหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮ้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 
อุ้ยนี่ไงลูกลูกคุณแม่ Mommy Long Legs ขายาวอ่ะ
อ้าวแล้วเขามาอยู่อะไรตรงเนี้ย
ดูสิเฮ้ยเจ้าเด็กคนนี้มาก่อเรื่องความวุ่นวายตรงนี้ฉันน่ะเดินข้ามทางม้าลายไม่ได้พี่เอกแย่แล้วรถมารถมา
เอา เฮ้ย
เฮ้ยใครมาจอดรถตรงนี้
แล้วทำไม ทำไมไม่เบรกล่ะโอ้โหคุณคนขายประกันคนนี้นี่
โอ้ทำไงดีอะเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่เลยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนนะนะอุ้มเจ้าตัวเล็กลงมาก่อนดีกว่า
เออ ไม่เอาไม่ไป
ไม่ได้ลงมาเดี๋ยวนี้ดูสิมาก่อความวุ่นวายในเมืองได้ยังไง
ตรงนี้สนุกดีอยู่แล้ว
อือหือ พอๆกับแม่เลยดูสิเร็วๆเข้าลงมา
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
กระโปรงเปิด
แล้วทำไมไม่ขึ้นไปดีๆ
นี่ไงนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วลงมาเลยอุ้มเลยดีกว่าแบบนี้
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้มานี่เลยนี่จับได้แล้ว
ว้า โอ้ยังเล่นไม่ทันสนุกเลย
เดี๋ยวนะพี่เอกพี่ฝนสังเกตเห็นฝั่งนู้นก็มีอ่ะ
ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ
มีฝั่งนู้นไงเพื่อนเธออ่ะ
ฮะ
พี่เอกมาเร็วเข้าโบมาเร็ว
ได้ได้ได้ว่าแต่ว่าทำไมถึงออกมาเล่นอะไรซนๆอยู่ตรงนี้อ่ะโห
โอ้ ซนเหมือนแม่ไม่มีผิดเลยอ่ะ แล้วจะจะทำยังไงกันดีล่ะรถเต็มไปหมดเลยเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์รถให้ทีหลังแล้วกันนะครับ
พี่เอก ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ช่วยด้วยฉันขายของไม่ได้เลย
<laughs> โอ้ยอาหารน่ากินมากเลย
โอ้โหมาก่อเรื่องก่อความวุ่นวายในร้านสะดวกซื้ออีกแบบนี้จะต้องจับกลับไปแล้ว
โอ้โห
ต้องจับตีก้นให้เข็ดเลย
ทำไมพวกนี้ถึงซนขนาดนี้เนี่ย
ซนมากเลย เฮ้อจับออกไปูทีมาก่อความวุ่นวายฉันขายของไม่ออกเลย
บ บู
แล้วดูดิยังวุ่นวายอยู่เลยอ่ะยังเต้นอยู่เลยดูดิ
ปล่อยนี่ปล่อยจะไปเล่นต่อ
ไปเล่นต่อไม่ได้ต้องกลับบ้านแล้วกลับไปหาแม่อุ้ย อุบัติเหตุ
โอ้ชนซ้อนเลยเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้โอ้โหลุงไม่รู้อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วทำไมเขาไม่ดูเนี่ยว่ามีรถจอดชนกันเข้ามาอีกนี่อีก
โอ้ย นี่ก็ลุงไม่รู้อือเต็มไปหมดเลยอ่ะช่วยผมด้วยครับอยู่ดีๆผมก็เจออะไรก็ไม่รู้เต็มถนนไปหมดเลยผมขับรถไม่ได้
ลุงคนนี้ดูเกะกะจังเลยอ่ะ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่อีกแล้วเหรอ
เออเออช่วยผมด้วยมีเด็กแปลกๆมากระโดดอยู่บนหลังคาในรถผมก็เลยชนเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพวกเราจัดการให้นะคะดูสิพี่เอกซนมากเลยอะ
เฮ้ย
เอาไงดีอะ
เดี๋ยวไปแบกลงมากันดีกว่าไป
แบกลงมาเหรอพี่เอกเฝ้าตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวพี่ฝนจับคนนี้เองฮึบ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ลง
ไม่ลงไม่ได้
ไม่ลง
ไม่ลงไม่ได้
ไม่ลง
ดูสิก่อเรื่องความวุ่นวายให้คนเขาไปทั่วเลยเนี่ย
ไม่ไปอาจจะเล่นตรงนี้ตรงนี้
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้มาเร็วเข้า เดี๋ยวนะพี่เอก นี่กี่คนแล้วอ่ะ
สามคน
สามแล้วที่ออกมาเออกี่คนนะ
ห้าคนไง แต่ว่าไม่ต้องรวมเด็กผู้หญิงคนที่นอนนิ่งๆอ่ะคนนั้นไม่เป็นไร
<laughs> ห้าเลยเหรอ โอ้ยงั้นเอาเป็นว่าเราจะต้องไปดูที่อื่นต่อแล้วอ่ะโอ้โหเจ๊เจ๊เบาๆหน่อยเจ๊
เออ โอ้ยอย่าเพิ่งดันมาครับ รถยังไม่ได้ขยับเลย
ขึ้นรถมากันหมดยังอ่ะ
ก็ขึ้นครบแล้วนะ ดูดิ้นอยู่หน้าท้ายรถ โอ้โห
โอ้โหซนมากเลยเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่าได้รับแจ้งข่าวมาว่าที่โรงเรียนก็มีเหมือนกันนะ
เออ เดี๋ยวพี่เอกล็อกสามคนนี้ไว้ให้นะ
ล็อกสามคนนี้ไว้ให้ดีนะพี่ฝนหมุนวนมั่วซั่วแล้วเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไปเร็ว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 ออกรถแล้วนะ
ระวังอะพี่ฝน ระวังไปชนคันอื่น
เออเออเออโอ้โหยโอ้โหเจ๊เบาๆหน่อยไม่ได้เหรอ
ได้ บอกว่าระวังชน โอ้โห ขับชนเราเฉยเลย
รีบไปจะจะรีบไปเฮ้ย
โห ดูสองคนนี่เขาขับรถยังไงของเขาเนี่ย
เขาขับรถแข่งกันหรือไงเนี่ยฮะเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยคนเมืองเนี้ยรู้สึกจะมีปัญหากันหมด
อืม
<laughs> เร็วเร็วเร็วฮึบอ้าวครูใหญ่หายไปไหนแล้วอะ
นั่นน่ะดิ ครูใหญ่หายไปไหนแล้ววันนี้นะ
เฮ้ยแปลกๆแฮะครูใหญ่คะครูใหญ่ครูใหญ่ไปไหนแล้วอะพี่เอก
อืม เงียบกริบเลย
อยู่ไหนของเขานะ
หรือว่าเขาจะอยู่ข้างในกันนะ
เดี๋ยวนะเอ๊เฮ้ยนั่นไง
เออ เฮ้ย ทำยังไงดี ทำยังไงดี
ครูใหญ่เกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะ เอาพวกเธอมาทำอะไรอ่ะ
คือว่าเราได้รับแจ้งเหตุค่ะ
อ๋อ เออ ฉันโทรไปแจ้งเองอะมันมีปัญหา
ปัญหาอะไรเหรอคะ
มีเด็กคนหนึ่งอะวิ่งเล่นไปทั่วตึกเลยอะ
วิ่งเล่นไปทั่วตึกว่าแล้วเชียวพี่เอก
เออ นี่นี่นี่เนี่ยตอนนี้เขาไปกวนอยู่ในตึกอะในชั้นเรียนด้วยไปจับออกมาให้หน่อยดิ
ในชั้นเรียนงั้นเหรอ
เออเข้าไปจับไม่ได้อะเด็กถีบเอากระเด็นเลย
<laughs> ครูใหญ่โดนถีบเลยเหรอคะ
เออ ไม่มีแรงจับอะถีบกระเด็นเลย
<laughs> โอ้น่าสงสาร ไม่เป็นไรนะคะครูใหญ่มาพี่เอกเร็วเข้าสงสัยต้องไปอยู่ในชั้นเรียนแน่นอนเลยอะ
อืม ดูทรงแล้วอะนะ แรงเยอะๆอย่างนี้ ไม่น่าพลาด
โอ้ ซนน่าดูเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
อายอุ้ยตายวายกรีดช่วยด้วย
เอ้ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วย
อายช่วยพวกเราด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้มากวนตอนชั้นเรียนเอ
โอ้ยช่วย ช่วยคุณครูด้วย
อ
ช่วยคุณครูด้วย
โอ้โหพี่เอกดูนั่นดิ
ฮะ
ซนชะมัดเลยอะ
เฮ้ย นี่ไง ตัวสีชมพูกับตัวสีเหลืองอยู่ที่เนี่ย
เฮ้ยต่อยครูใหญ่ด้วยอะดูดิ
นี่ดูเขาต่อยคุณครูด้วยอ่ะ
โอ้ต่อยคุณครูในชั้นเรียนแบบนี้ไม่ได้เลยต้องจับตีก้นให้เข็ดเลยมานี่เลย
เฮ้ย จับไหมอ่ะ
มาซนอะไรที่นี่
ซ่อนอะไร หนีมาเที่ยวก็ไม่ได้เหรอ
นี่แล้วดู คุณครูเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไร ฉันไม่อยากทำร้ายเด็กอ่ะ
ดูสิดูเจ้าตัวนั้นเนี่ยตัวสีเหลืองอะ
เบ้ เบ้
โอ้โหวายร้ายชัดๆวายร้ายชัดๆเลยมานี่เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวจับฉีดยาเลยนี่แน่
แน่จริงก็จับให้ได้ดิ แน่จริงก็จับให้ได้แปะแปะแปะ เรื่องอะไร มาจับดิ มาจับ มาจับ
มานี่เลยแม่เรียกแล้วให้กลับบ้านเดี๋ยวแม่ตีแน่นอนเลยคราวเนี้ย
ไม่ ฉันจะเล่นอยู่ตรงนี้
ไม่ได้เลยดูดิดื้อหน้าดูเลยอ่ะโอ้โหหันก้นใหญ่เลย อืมทำไงดีอะพี่เอก
ก็คงต้องเอาไปคืนนะนะ
ครูขาเราขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆกลับไปหาแม่เขาแล้วนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรอะดูแลกันดีๆแล้วอย่าเอาปล่อยมาอีกนะ
เออ เออฉันอุตส่าห์ทำการบ้านมานะเนี่ย
เรียนไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไปเร็วไปเร็วพี่เอกจับกลับไปหาแม่เขาดีกว่า
เฮ้ยไปรีบๆเอาไปคืนดีกว่า
มากันครบหรือยังเนี่ย
ก็ครบแล้วนี่ไงฮะ
ปุ๊กปิ๊กมาเร็วๆหน่อย
ฉันมาตั้งนานแล้วอ่ะแต่ว่ามันไม่ถึงสักที
เฮ้ยช้าจังเลยโอ้โหแล้วดูตัวสีชมพูดิ <laughs> ซนหน้าดูเลยอะ
อืม พี่เอกว่าสุดๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ซนจริงๆเลยดูดิโอ้
อ๋อครูใหญ่
โอ้ครูใหญ่ขอโทษด้วยค่ะ
โอ้พี่ฝนขับดี
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านตรงนี้ก่อนนะโอ้โหรถเกิดอุบัติเหตุชนกันน่าดูเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ๆนี่เขายังไม่เคลียร์ทางกันใช่เปล่า
ไม่รู้สิตำรวจยังไม่มาอ๋อใช่ลืมไปเราเป็นตำรวจนี่นะ
โอ้ยสงสัยเราต้องมาเคลียร์ทางแล้วสินะ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเป็นว่าเราพาพวกเขาไปคืนแม่เขาก่อนก็แล้วกัน
อืมนั่นแหละถูกต้องที่สุดแต่ว่า
วุ่นวาย
พี่เอกอยากพักจังเลยหัวหน้ากับเจ๊ไม่ออกจากป้อมเลยอ่ะ
หัวหน้าก็รักป้อมแล้วเกินเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮึบอืดจอดเออเฮ้ยถอยหลังมานิดถอยหลังมานิด
อืมอย่าซนเด็กๆโอ้โหพี่ฝน
คุณหมอคะ คุณหมอเฮ้ย
แต่ละคนมันซนจริงๆเลยนะ
โอ้ยซนชะมัดเลย
โดยเฉพาะตัวสีเหลืองเนี่ยซนสุดๆเลย
เออพวกเราพวกเราตามตามกลับมาทั้งหมดแล้วค่ะคุณแม่เขาเป็นไงบ้างคะ
โอ้คุณแม่เขาก็รออยู่นะเขาก็กังวลใจอ่ะ
โอ้กังวลใจงั้นเหรองั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปบอกคุณแม่เขาเองก็แล้วกันนะคะคุณหมอ
อืม อืมดีแล้วดีแล้วรีบเอาไปแล้วก็รีบๆให้กลับไปเถอะฉันว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลจะพังเอาซะเปล่าๆเฮ้ยเอามาคืนแล้วนะครับ
เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลยอะ เฮ้ยขอบใจมากเลยนะเดี๋ยวฉันพากลับบ้านเองลูกแม่ทำไมซนขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.